สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาด้านการงาน การเงินและความรักนะคะ ของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ว่าดวงชะตาด้านการงาน การเงินและความรักของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ จะออกมาเป็นเช่นไร ซึ่งเราได้ทำการอธิษฐานนะคะ และสับไพ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไพ่ใบแรกที่ท่านได้นะคะ ห้าเหรียญค่ะ แปดเหรียญค่ะ Ace of Wands สองถ้วย หกดาบ เก้าเหรียญ สองคทา The Death โอ้โห สิบดาบนะคะ อ่ะ เรามาดูในเรื่องแรกนะคะ ในเรื่องการงานของท่านนะคะ เรื่องการงานของท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ เอ่อ ท่านจะรู้สึกย่ำแย่นะคะ สถานการณ์ในเรื่องการงานของท่านนะคะ บางเจ้าชะตาอาจจะไม่เยอะนะคะ ซึ่งเลเวลความความหนักนะคะ ในความย่ำแย่ของแต่ละ เจ้าชะตาจะต่างกันนะคะ ท่านจะรู้สึกค่อนข้างย่ำย่ำแย่นะคะ บางบางรายนะคะ ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะรู้สึกว่ากำลังอยู่ในช่วงขาดทุนหรือว่าเกือบที่จะล้มละลายเลยทีเดียวนะคะ ท่านก็นะคะจะรู้สึกว่าย่ำแย่ห่อเหี่ยวมากเลยนะคะ แต่นะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความรักในงานที่ทำ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ได้ทำงานที่ได้รับมอบหมายเนี่ย ดีนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมาก แล้วก็มีทักษะในการเรียนรู้ต่างๆใหม่ๆนะคะ แล้วท่านนะคะจะ สามารถตั้งตัวได้นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะนี้ นะคะ ให้มองไว้ว่าสถานการณ์ที่มันย่ำแย่ ดึงท่านลงไปนะคะ มันอาจจะฉุดท่านขึ้นมาทำให้ท่านมีสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้นะคะ ท่านอาจจะมีเหตุนะคะทำให้รู้สึกย่ำแย่แล้วก็มีเรื่องร้ายๆต่างๆนะคะ ในที่ทำงาน หรือว่าคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวอาจจะถึงกับขาดทุนและล่มละลายนะคะ แต่ว่าท่านน่ะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทน มีความรับผิดชอบสูง มีความเพียรพยายาม มุ่งมุ่งมั่นและ มุมานะเพื่อเป้าหมายของท่านนะคะ ท่านจะมีทักษะใหม่ๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของท่านนะคะ ทำให้ท่านเนี่ย มีชัยชนะนะคะ แม้ว่ามันจะเหนื่อยแต่ว่าท่านสามารถตั้งตัวได้ แล้วก็ท่านจะฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ที่มันหนักหน่วงมากเลยนะคะ จนได้รับชัยชนะนั้นมานะคะ อุปสรรคที่มีนะค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ ให้ท่านนะคะ ท่านใดที่กำลังอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ลองคิดตามตัวดิฉันนะคะ คิดในเรื่องกฎของนะคะ ลูกศรหรือว่ากฎของธนูนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังฉุดถูกฉุดนะคะ สมมุติว่ามีธนูนะคะ ท่านเป็นเหมือนเข็มธนู ท่านกำลังถูกฉุดลงให้ย่ำแย่ หรือว่าธุรกิจของท่านกำลังขาดทุน ทำให้ท่านตกลงไปอยู่ในจุดที่ต่ำสุด คนเราจะมีขึ้นและมีลง แต่ตอนนี้ท่านถูกดึงไปในจุดที่ต่ำที่สุด ให้ท่านนะคะ มั่นใจในตัวเองแล้วประคับประคองมันไปให้ได้ อย่าเพิ่งไปเครียดกับมัน ใช่อยู่ทุกคนใครไม่เป็นไม่เครียด แต่ว่าถ้าท่านยิ่งเครียดท่านยิ่งจะ ไม่สามารถที่จะประคับประคองมันได้เลย ให้ท่านประคับประคองให้อัน ให้ท่านประคับประคองให้ตรงสันของธนูเนี่ยยังยึดติดกับยางที่กำลังดึงท่านลงนะคะ ยิ่งดึงไปเท่าไหร่นะคะ ท่านยิ่งได้เรียนรู้ ท่านยิ่งได้ไปมองเห็นนะคะ สภาพแวดล้อมต่างๆ ทำให้ท่านมีศาสตร์ใหม่ๆ แล้วก็มีวิชาใหม่ๆ มีทฤษฎีใหม่ๆ ที่จะ ต่อสู้กับอุปสรรคนั้นๆนะคะ พอท่านได้เรียนรู้แล้วนะคะ ท่านก็จะฉุดตัวท่านเองนะคะ เหมือนธนูที่กำลังถอยไป เมื่อถึงเวลาที่ท่านฉุดตัวท่านขึ้นไปนะคะ ท่านก็จะผุดจากสิ่งที่เรียวร้ายต่างๆได้ แล้วท่านจะตั้งตัวได้ ท่านจะประสบความสำเร็จมีชัยชนะนะคะ ถึงแม้ว่ามันต้องเหน็ดเหนื่อยและท้อมาก ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ แต่ท่านก็จะได้รับชัยชนะนะคะ ถ้าท่านคิดอย่างเดียวคิดแต่ว่าเออวันนี้ล่มก็คือล่มก็คือไม่เอาแล้ว ไม่สู้แล้วนะคะ เอ่อจะทำให้ท่านยิ่งลงไปนะคะ ลงไปเหี่ยว สิ่งที่ท่านทำมาหรือตั้งใจมาตั้งเป้ามาก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้มันหมดน้อยที่สุด ซึ่งวันหนึ่งปาฏิหาริย์ก็อาจจะเกิดกับชีวิตท่านก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยท่านจะได้รับความร่วมมือนะคะที่ดีนะคะ หรือว่าจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ คอยมีคนคอยให้ความช่วยเหลือท่านนะคะ แต่ว่าท่านค่อนข้างที่จะต้องเดินทางนะคะ หน่อยหนึ่งในเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่ง นะคะท่านจะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเหนื่อยกับเงินนะคะ จริงๆมีคนคอยช่วยท่านอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะเป็น อาจจะ มีความเกี่ยวพันเหมือนในเรื่องของการงานเมื่อกี้ บางคนมีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานนะคะ อาจจะเป็นห่วงขาลงของท่าน บางคนธุรกิจส่วนตัวอาจเงินขาดมือหรือว่าถึงในห่วงขาลงนะคะ แต่ว่าก็จะมีเพื่อนร่วมงานหรือว่า กัลยาณมิตรที่ดีมาให้ความช่วยเหลือกับท่านนะคะ ท่านก็จะเลือกที่หันหลังนะคะ จะหันหลังกลับให้ปัญหาเลยนะคะ แล้วก็รอเวลานะคะ ที่จะให้มันนะคะฟื้นสภาพหรือว่าปรับปรุงสมดุลนะคะ ทางด้านการเงินและก็สภาพการงานของท่านนะคะ แล้วท่านนะคะก็จะประสบความสำเร็จสมหวังนะคะ จะร่ำรวยเงินทองทรัพย์สมบัติร่ำรวยบริวารนะคะ ท่านจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ จะมีความมั่นคงและมีความมั่งคั่ง มีฐานะที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินค่ะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักนั้นนะคะสำหรับคนโสดก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ตอนนี้นะท่านจะรู้สึกว่า มีคนเข้ามาในชีวิตท่านนะคะ ซึ่งคนที่เข้ามาในชีวิตท่านเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างจากท่านนะคะ บางรายเจ้าชะตาอาจจะพบเจอรักนะคะกับคนต่างชาติ ซึ่งมันจะขยับเข้ามานะคะ โดยที่เขาจะเป็นมิตรที่ดีกับท่านก่อนนะคะ แล้วเขาเนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่เป็นมิตรที่ดีที่รู้ใจกับท่านนะคะ ท่านจะรู้สึกว่า ลังเลนะคะ ไม่รู้จะเลือกใคร ไม่รู้จะเลือกทางไหน ไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่ ที่ท่านเป็นแบบนี้นะคะ ก็คงจะเป็นเพราะว่านะคะ ท่านเคยผ่านประสบการณ์นะคะ ผ่านอะไรที่หนักๆมานะคะ กับชีวิตนะคะ ผ่านการถูกทำร้ายสภาพจิตใจ ผ่านการถูก แทงข้างหลังมานะคะ มันก็เลยทำให้ท่านลังเลนะคะ แต่เชื่อได้แน่นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ท่านก็จะมีการเปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมๆนะคะ เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ซึ่งท่านอาจจะถึงแม้ท่านจะลังเล แต่ว่าให้ท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่จะเลือกมองเขาดูบ้าง เลือกมองในส่วนที่ดีนะคะ ท่านจะได้มี ท่านจะมีความรู้สึกนะคะ ตาย ตายไปจากความรักเดิมๆ หรือตายไปจากการมองแบบเดิมๆนะคะ ท่านจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของท่านใหม่ ท่านจะรู้สึกที่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากจุดหนึ่งในเรื่องของความรักไปยังอีกจุดหนึ่ง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เลยทีเดียวนะคะ แต่การเริ่มต้นใหม่ในที่นี้นะคะ ท่านก็ยังไม่วายที่จะระแวงนะคะ ทำให้ท่านต้องลังเลว่ากลัวว่าถ้าเลือกแล้วมันจะกลับมาเป็นแบบนั้นไหม มันจะเป็นเหมือน คนเดิมๆที่เข้ามาในชีวิตที่ทำให้ท่านต้องเอ่อมีปัญหาไหมนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะลังเลนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่เลยเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ มีไพ่สิบดาบขึ้นมาแบบนี้นะคะ แสดงว่าท่านเนี่ย รู้สึกว่าท่านกำลังถูกหักหลังนะคะ ถูกทรยศนะคะ กับคนรักของท่านนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขาไปมีกิ๊กหรืออะไรก็ได้ เขา หรือว่าอาจจะใช่ <laughs> ก็เป็นไปได้บางรายเจ้าชะตานะคะ ซึ่งท่านรู้สึกว่ามันไม่แฮปปี้อ่ะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ดี เขา เขาไม่ซื่อสัตย์กับเรานะคะ เขาทำในสิ่งที่ไม่ดีกับเรานะคะ มันทำให้ท่านรู้สึกว่า รู้สึกหนักมาก แล้วรู้สึกความรักนี้ตายไปจากชีวิตเลย ท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเลิกลากันเลยทีเดียวนะคะ หรือหย่าร้างนะคะ แล้วนะคะ ก่อนที่จะเลิกลาหย่าร้างเนี่ย ท่านค่อนข้างที่จะ ครุ่นคิดมาก ลังเลใจ ไม่รู้ว่าจะเลือกว่าจะเลิกหรือจะอยู่ต่อดีนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยมากนะคะ เขาทำให้ท่านรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันหนักมากนะคะ มันหนักมากจนท่านต้องโลเลนะคะ บางรายเจ้าชะตานะคะ อาจจะถึงกับขั้นเลิกราหย่าร้างกันเลยทีเดียว แต่บางรายเจ้าชะตาเนี่ยที่ยังคงรักนะคะ คู่รักของท่านมาก ท่านอาจจะพยายามประคับประคองโดยที่ท่านยังลังเลไว้นะคะ ยังที่จะอาจจะยังไม่เลิกก็เป็นไปได้นะคะ แล้วแต่กรณีนะคะ ให้ท่าน รู้สึกเอานะคะ ในตัวส่วนตัวของบุคคลนะคะ แต่นะคะ ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบสรุปกันนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มน้ำหนักให้กับท่านนะคะ ว่า มันจะเกิดขึ้นจริงแท้แน่นอนแค่ไหนแล้วจะได้มาให้ข้อคิดดีๆนะคะ ให้กับท่านนะคะ ถึงไม่มากแต่ก็อยากให้ทุกคนคิดบวกนะคะ ให้ มีความสุขกับการใช้ชีวิตและต่อสู้กับชีวิตนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้ The Tower โอ้ <laughs> สองเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ ค่ะ สำหรับไพ่ใบสรุปนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เอ่อ ไม่อยากจะพูดให้รู้สึกขวัญเสียนะคะ เอ่อ มันมี The Tower ขึ้นมานะคะ เอ่อ แน่ชัดอยู่แล้วนะคะ ห้าเหรียญตัวนี้นะคะ ท่านจะรู้สึกในเรื่องของการงานของท่านรู้สึกว่ามันย่ำแย่มาก แล้วก็ถ้าคนที่มี เอ่อ ธุรกิจส่วนตัวอาจจะถึงกับขาดทุนหรือว่าล่มละลายนะคะ แสดงว่ามันจะต้องมีข่าวร้ายหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันทำให้สั่นคลอนความมั่นคงในเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจของท่านนะคะ ทำให้ท่านมีปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ แต่ท่านจะ เอ่อ เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะคะ ท่านจะมีความอดทนมากเพียรพยายามทำให้ท่านรู้รู้จักศาสตร์ใหม่ๆที่จะฟื้นตัวนะคะ พยายามฟื้นตัวเองให้ได้นะคะ แล้วท่านก็จะเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ เริ่มที่จะทำในสิ่งใหม่ๆที่พัฒนางานของท่านขึ้นนะคะ แต่ว่าก่อนที่ท่านจะพัฒนาเนี่ย มันก็จะมีเหตุให้ท่านต้องประสบเสียก่อนนะคะ ให้ท่านมีสตินิ่งนะคะ แล้วค่อยๆคิดนะคะ มันเป็นไปได้ยากมากที่ทุกคนจะนิ่งได้ ถ้าเจอสถานการณ์ที่มันหนักหน่วงขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าท่านนะคะ ปรับสมดุลทางความคิดและจิตใจท่านไม่ได้นะคะ ท่านก็จะ เอ่อ เขาเรียกว่าไง ท่านก็จะรู้สึกว่า หมดเนื้อหมดตัว รู้สึกว่ามันคิดไม่ออกอ่ะ มันจนทางไปหมดนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ที่จะได้ยินข่าวนะคะ มาเยอะ ก็ ถ้าเราปรับสมดุลทางด้านความคิดและอารมณ์เราไม่ได้นะคะ เอ่อ คนเราบางคนนะก็จะแก้ไขวิธีนะคะ โดยการไปฆ่าตัวตายหรือไปทำร้ายตัวเองนะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิด ใช่อยู่ ถ้าเราไม่เป็นเขาเราจะไม่รู้ แต่ มัน คนเราอ่ะเมื่อ เมื่อเจอเมื่อเจอสิ่งที่มันย่ำแย่บางทีอาจจะมีสิ่งดีๆแอบแฝงอยู่ในนั้นก็ได้นะคะท่านอาจจะต้องไปเรียนรู้วิถีชีวิตที่มันต่างจากเดิมไปก็ได้นะคะสำหรับในเรื่องการเงินของท่านนะท่านจะอยู่ในช่วงที่กำลัง หมุนเวียนนะคะหมุนเวียนแล้วก็กำลังปรับสมดุลทางด้านการเงินของท่านนะคะซึ่ง ไพ่ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะค่อนข้างจะการงานกับการเงินค่อนข้างจะโยงใยหากันเลยทีเดียวนะคะท่านก็จะเจอประสบปัญหานะคะ ซึ่งสั่นคลอนทางด้านความมั่นคงของการเงินการงานและท่านจะมีปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่ท่านนะคะถ้าท่านทำใจ ยอมรับและเตรียมพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปนะคะท่านก็จะ มีการปรับสมดุลทางสภาพคล่องการเงินได้ดีท่านจะมีการเริ่มต้นนะคะลงทุนอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตทางด้านการเงินและการงานของท่านนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะไม่อยากพูดให้รู้สึกเสียใจเลยนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะมีเกณฑ์นะคะอย่างมากนะคะที่ท่านจะ มีการทะเลาะแล้วก็ถึงกับขั้นเลิกลาซึ่งกันและกันเลยได้นะคะซึ่ง นะคะท่านก็จะมีปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเป็นปัญหาเดิมๆที่เป็นอยู่นะคะทำให้ท่านเลือกที่จะหันหลังตายไปจากความรักที่มีนะคะและนะคะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่เปิดใจให้ใครหรือว่าอาจจะไปไป โฟกัสไปในสิ่งอื่นมากกว่านะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะ สำหรับคนที่โสดเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะความคิดของท่านนะคะท่านอาจจะยังลังเลนะคะลังเลมากนะคะ เพราะว่าท่าน จริงๆแล้วถ้าอยาก จริงๆแล้วอ่ะสำหรับคนที่โสดน่ะ ถ้ามองดูแบบนี้นะ <laughs> เซนส์ส่วนตัวในการมองนะคะ อาจจะไม่โสดจริงอ่ะคำว่าโสดในที่นี้คุณอาจจะมีคนคุยด้วยอ่ะ ซึ่ง มากกว่าหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้คุณกำลังลังเลกับคนที่คุณคุยด้วยเอ่ออีกคนนึงมันทำให้คุณไปเลือกอีกคนนึงแล้ว มันทำให้คุณลังเลกับคนที่หนึ่งแต่คุณน่ะไปเลือกคนที่สองแต่พอคุณ ตัดสินใจคิดว่าจะคุยกับคนที่สองแล้วคุณอาจจะมีการทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหาหรือว่าเขาอาจจะแทงข้างหลังคุณหรือทรยศคุณมันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะแล้วคุณอาจจะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาเดิมๆอีกแล้วอ่ะทำให้คุณกลับมาคิดนะคะกลับมาคิดหาคนที่หนึ่งที่คุณยังไม่เลือก คุณก็เลยรู้สึกลังเลนะคะถามว่าเลือกจริงๆไหมก็ยังไม่เลือกจริงๆนะคะแต่ใจคุณอาจจะไปนะคะแต่คุณก็ยังลังเลอยู่นะคะซึ่งนะคะ ให้คุณนะคะเปิดใจยอมรับสถานการณ์นี้เลยนะคะแล้วเรียนรู้จากสถานการณ์นี้นะคะเรียนรู้ประสบการณ์สำหรับคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณมันจะทำให้คุณนะคะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็มี เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยแหละค่ะที่จะปกป้องในตัวคุณคุณจะรักตัวเองมากขึ้นแล้วคุณก็จะมีวิธีในการมองคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นและคุณจะไม่ไปยึดติดกับเขาคุณจะรู้สึกว่าสิ่งไหนที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะคุณก็จะเลือกสิ่งนั้นนะคะถ้าเขาเข้ามาทำให้คุณทุกข์คุณก็จะเลือกที่จะตายไปจากชีวิตเขาเลยคุณก็ไม่เลือกไม่เลือกเขานะคะ คุณก็จะเลือกไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆกับคนใหม่ๆดีกว่านะคะเพราะว่ายังไงก็ได้ถ้าคุณไม่ยึดติดถ้าคุณเป็นคนที่เจออะไรมาเยอะคุณก็จะรู้สึกว่า ชีวิตทุกวันนี้จะสุขจะทุกข์อยู่ที่ใจเราอยู่ที่การคิดของเราอยู่ที่การกระทำของเรานะคะเราอย่าเอาตัวเราไปยึดติดกับ คนที่เราคิดว่าเขาจะมาเป็นชีวิตคู่ของเรานะคะเพราะวันหนึ่งถ้าเรายึดติดกับเขาถ้าเขาไม่เป็นดั่งที่เราคิดไว้เราไปตั้งกรอบว่าเฮ้ยต้องไปขีดเส้นว่าเฮ้ยเขาต้องเป็นแบบนี้นะเขาต้องเป็นคนน่ารักเขาต้องเป็นคนอ่อนหวานถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะคะคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือคุณเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นดั่งใจที่คุณจะต้องทำแต่ถ้าคนไหนนะคะที่เขาเป็นดั่งใจคุณทำแล้วถือว่าเป็นโชคของคุณก็แล้วกันนะคะแต่กระนั้นคุณก็อย่าลืมตัวไปนะคะถ้ายิ่งเขาเอาใจหรือว่าปรับตัวเข้าหาคุณมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งจะได้ใจแล้วมันจะทำให้ตัวคุณน่ะเมื่อวันหนึ่งเขาไม่เป็นดั่งใจขึ้นมาคุณก็จะทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะรักตัวเองแล้วก็พึ่งพาตัวเองให้ได้นะคะ จริงๆคุณค่อนข้างเป็นคนที่ลังเลเลยทีเดียวนะคะ <laughs> ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ